ก่อนมาแก้จะมีปัญหาหน้าอกเป็นอกแฝดนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากพอใจมากค่ะ สวัสดีค่ะภักจิราแสงมูลตีค่ะวันนี้มาพบแพทย์อะค่ะหลังแก้หน้าอก1 เดือน พอใจมากค่ะ เปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าก่อนมาแก้ จะมีปัญหาหน้าอกเป็นอกแฝดนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากพอใจมากค่ะความมั่นใจกลับมามากค่ะ วันนี้ก็มาพบแพทย์ให้แพทย์สอนเรื่องนวดหน้าอกค่ะ อยากแนะนำว่าที่นี่บริการดีอะค่ะ ประทับใจที่นี่มาก ทั้งแพทย์แล้วก็พนักงานพยาบาลทุกคนนะคะให้คำปรึกษาที่ดีมาก แล้วก็ที่นี่มีมาตรฐาน ISO แล้วก็ JCI นะคะ อยากให้แนะนำทุกคนมาใช้บริการที่นี่อะค่ะ